5 มกราคม 2568 ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ ที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือถังหมักมูลวัวที่เราทำการหมักไว้ตั้งแต่เดือนเมษาปีที่แล้ว มาถึงขณะนี้เราจะเปิดดูว่าลักษณะภายในนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ นี่ครับสภาพของถังเมื่อเราเปิดออกมาแล้วจะเป็นในลักษณะอย่างนี้ครับ รู้สึกว่าน้ำหมักมูลวัวที่เราหมักไว้เกือบ1ปีนี่สภาพยังโอเคอยู่นะครับ วิธีการหมักของเราก็คือเราเอามูลวัวมาใส่ตรงนี้ประมาณ5กิโลหรือ7กิโลจากนั้นเราก็เติมกากน้ำตาลแล้วก็จุลินทรีย์ใส่ลงไปแล้วเติมน้ำมาประมาณเท่านี้แหละครับ เราจะเห็นร่องรอยของน้ำระเหยออกไปจากจุดนี้ลงมาถึงจุดนี้นะครับ เกือบ1ปีผ่านไปนะครับดังนั้นธาตุอาหารต่างๆที่อยู่ในถังนี้ยังคงเต็มเปี่ยมอยู่เราสามารถที่จะเอาไปใช้ได้แต่ว่าเพื่อความมั่นใจนะครับก่อนที่เราจะนำไปใช้นั้นเราจะเติมน้ำให้เต็มเท่าเดิมแล้วเราก็จะเติมกากน้ำตาลแล้วจะเติมจุลินทรีย์ลงไปอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการกระตุ้นหรือว่า active ให้จุลินทรีย์ต่างๆเขาเริ่มทำงานขึ้นมาใหม่แต่เรื่องของธาตุอาหารยังมีอยู่ครบถ้วนนะครับ สำหรับน้ำหมักมูลวัวนี่จะมีประโยชน์ในแง่ของการบำรุงใบบำรุงต้นนะครับ ถ้าหากว่าเราอยากจะให้มีประสิทธิภาพที่เพิ่มมากขึ้นนั้นเราควรที่จะเอาน้ำหมักปลามาผสมลงไปใน น้ำหมักมูลวัวนี้ไปด้วยก็จะเป็นการดีนะครับ สำหรับอัตราส่วนในการที่เราจะนำน้ำหมักปลามาใช้เนี่ยเราเอามา ในลักษณะ1ต่อ1ก็ได้คือเอาน้ำตัวนี้มา1ลิตรแล้วก็น้ำหมักปลาอีก1ลิตรหรือ2ต่อ1 3ต่อ1ก็ได้ คือเอาน้ำหมักปลามาเพียง1ลิตรแล้วก็เอาน้ำหมักวัวเนี่ย น้ำหมักมูลวัวนี่3ลิตรผสมให้เข้ากันเสร็จแล้วค่อยนำไปใช้พ่นรดราดทางดินนะครับก็จะทำให้ต้นพืชต้นผักต่างๆนั้นดูเขียวงามตลอดนะครับซึ่งเป็นสารที่ได้จากธรรมชาติส่วนถังที่เห็นอยู่ข้างหน้าตัวนั้นเป็นถังที่เรานำมาใช้เป็นประจำอยู่แล้วนะครับโดยเราทำการผสมน้ำหมักมูลวัว แล้วก็น้ำหมักปลาใส่ร่วมกันนะครับ ถังตัวนี้นี่ครับร่องรอยที่เราเอามาหมัก ยังเห็นความ active ของจุลินทรีย์อยู่เรานำไปใช้เรื่อยๆครับ จากแต่เดิมที่เขาอยู่ตรงนี้นะครับเราใช้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งลดลงมาถึงเท่านี้ สำหรับตัวที่เรานำมาทดลองโดยตรงก็คือทุเรียนต้นนี้นะครับปลูกได้1ปีกับ8เดือนแล้วนี่ครับการที่เราใช้น้ำหมักปลาควบคู่กับน้ำหมักมูลวัวเป็นประจำเนี่ยเอามาใช้พ่นรดราดทางดินเป็นประจำเนี่ย รู้สึกว่าจะทำให้ต้นนี้เขาแตกยอดออกมาได้ สม่ำเสมอครับ แตกมาทุกรุ่นทุกระยะวงรอบของใบนะครับ ขณะนี้ เข้าสู่ฤดูหนาวเขาก็ยังแตกออกมาสวยงามนะครับ ข้างล่างนั้นเราก็ใช้ขี้เถ้าใส่ร่วมด้วยนะครับ ขนาดหญ้ายังเขียวเลยนะครับ ต้นแสดงว่าสภาพดินที่เกิดจากน้ำหมักมูลวัว และก็น้ำหมักปลานั้น อุดมไปด้วยธาตุอาหารและจุลินทรีย์ดีๆ จึงทำให้สภาพดินดีหญ้าสวย ต้นทุเรียนก็สวย เดี๋ยวจะซูมยอดให้ดูนะครับ นี่ครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันเท่านี้พบกันใหม่ สวัสดีครับ